บรรยากาศตลาดสุขสวัสดิ์นะครับนี่ สุขสวัสดิ์หกสิบหกนะ ดูคนดูรถ นี่เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะ คนเยอะมากตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงสิบนาทีนะ
นี่นี่นี่
เรามาดูเขาขายอะไรบ้าง อันนี้หอยแมงภู่ นี่ หอยแมงภู่ ครับ นี่เขามีให้ชิมด้วย อ่าเดี๋ยวเราค่อยแวะมาเดี๋ยวเราค่อยแวะมา
บาทค่ะ มีน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะคะ
อันนี้หอยทอด โอ้หอยทอดน่ากินเว้ย เออเขาน่ากินเยอะแยะเลย อันนี้เป็ดพะโล้ เดี๋ยวไล่ดูเดี๋ยวผมจะซื้อกับข้าวกินละ ปะเราไล่ดูว่าจะมีอะไรซื้อกลับบ้านได้บ้าง คนเยอะมาก เนี่ยมันก็จะเดินลำบากนิดนึง อันนี้อะไร ปลานิล อันนี้ข้าวกล่อง เขามีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ยี่สิบบาท เนี่ย ไม่แพงนะยี่สิบบาท นี่มีไส้กรอก ทาร์ตไข่ ด้านในมันเป็นตลาดอีกโซนหนึ่งนะแต่ผมไม่เข้าไปนะเนี่ย ด้านในก็คนเยอะเห็นปะ ผมไม่เข้าไป ผมจะดูด้านนี้ อันนี้ขนม ไข่ส่งขนมเหรอ ถุงละสามห้าสามถุงร้อย
ข้อแรกคือข้อที่คน
ตรงโซนตรงนี้มันจะแบบว่าซีกเนี้ยมันจะเป็นตลาดของกินซะเยอะไง เดี๋ยวเราเดินให้ทั่วๆ มีอะไรบ้าง มีปลาด้วย อันนี้อะไร ลอดช่องสิงคโปร์ เบเกอรี่ อันนี้ต้มยำ แล้วก็ยำ เราดูยำดีกว่าทำไมขายดี โอ้ยำเขาขายดีฮะ ทุกคน เดินต่อ เมื่อกี้ไปรอยำเนี่ย เนี่ยไปรอยำเนี่ย สิบห้านาทีได้ คือเขาไม่ได้จัดระเบียบคิวไง แล้วก็ ก็ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลัง เราดูอย่างอื่นต่อครับบ่ะ ว่ามีอะไรขายบ้าง ที่ว่าจะซื้อกลับไปกินบ้าน อันนี้แมลง ไก่ย่าง น้ำพริกต่างๆ กระเพาะปลา คนเยอะนะ โอ้โห บางร้านเพิ่งจะมาตั้งเนี่ย
เนี้ยเสียหมูยิงแล้วก็
นี่อะไร ปลาหมึกย่าง ผักสด
อ๋อโอเค เขียนเบอร์แล้วครับ
มีอะไรเนี่ย อันนี้ไส้กรอกอีสาน ดูคนเด็ด ไก่ต้มน้ำปลาตัวใหญ่มาก เอ๊ะ
เครื่องเครื่องนะ
โอ้ คนเยอะนะ ขายดี
จางวิ่งแต่ไม่ได้ค่ะ
นี่ขาหมู
ขนมยี่สิบบาท
ปลาหมึกมีสองร้าน คนรุมทั้งสองร้านเลย ปลาหมึก อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูซิ อ๋อ น้ำผลไม้
ไหน
ตรงนี้เป็นพวกเสื้อผ้า นี่เป็นพวกเสื้อผ้าทั้งหมดเลย เสื้อผ้าไม่มีอะไรเลย
เหนื่อยก็
แสดงว่าเขาแบ่งครึ่งครึ่ง เสื้อผ้าครึ่งหนึ่งของกินครึ่งหนึ่ง เนี่ย
อืมไม่กินน้ำ ช้างอันนี้ ช้าง
เอ้ยมาทางซ้ายขอไปเถอะ
เอ๊ะเอ๊ะหันมาตรงเนี้ยเอ๊ะหันมานี่เขาก็อยู่ตรงเนี้ย ตอนที่เอ๊ะสาม พี่ว่าร้อยถึงสาม ร้อยถึงสามที่ครั้งนี้ค่ะ
เสื้อผ้าผมไม่เดินไปดูนะ เพราะมันไม่น่ามีอะไร ผมจะถ่ายเฉพาะโซนของกิน อันนี้ขนม
ใบหนึ่งลูก ไปไหมลูก ไปไหนแล้ว
ก็หมดแล้วนี่ตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย
จริงมันเป็นไง
เจ๊ไม่ได้กลับไปหรอกเจ๊ไปทำน้ำหรอกนะ
เอา
นี่ดีกว่า
อันนี้อันนี้ค่ะ
เอานี่กับนี่ห่อหนึ่ง
ครับสักครู่นะ
อันนี้อันนี้ขีดหนึ่งนะ มาแล้วนะ อันนี้ใส่ใส่ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เอากล่องหมูทอดปะ
อืม
นี่สอบผสมสองอย่างก็ได้ห่อหนึ่ง
ครับ
อะไรเอ่ย